สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หลวงพ่ออลงกตยอมรับแล้ว เซ็นเอกสารอ่านไม่ถี่ถ้วน เผยสาเหตุซื้อที่ดินแต่ไม่ใช้ชื่อวัด คดีหมอบียังคงต้องติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเรื่องราวเริ่มลุกลามไปถึงหลวงพ่ออลงกตว่าจะชี้แจงและเคลียร์ประเด็นต่างๆ อย่างไร ซึ่งหลวงพ่อก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ตรวจสอบรายละเอียดในเอกสารที่เซ็น เพราะไว้ใจหมอบี หลวงพ่ออลงกตอธิบายว่า เอกสารที่หมอบีเคยนำมาให้เซ็นมีอยู่ 2 ประเภท คือเอกสารการรับเงินจากการเปิดรับบริจาค และเอกสารโครงการบุญต่างๆ โดยยอมรับว่าขณะเซ็นไม่ค่อยได้อ่านรายละเอียดอย่างละเอียด จึงไม่มั่นใจว่ามีเนื้อหาอื่นสอดแทรกหรือไม่ เนื่องจากค่อนข้างไว้ใจหมอบี ส่วนกรณีตัวเลขไม่ตรง คาดว่าภายใน 7 วัน หมอบีจะมาแถลงชี้แจงเรื่องนี้ด้วยตนเองที่วัดพระบาทน้ำพุ สำหรับประเด็นเรื่องที่ดิน หลวงพ่ออลงกตยอมรับว่ามีบางแปลงที่ไม่ได้ใช้ชื่อวัดในการซื้อ เพราะอยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องการใช้ประโยชน์ ทำให้เมื่ออดีตไวยาวัจกรเสียชีวิต ต้องหารือวิธีโอนกลับมาอยู่ในการดูแลของวัด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ